สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนจะมา DIY สปินเนอร์พวงกุญแจค่ะค่ะก็เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะอย่างแรกที่เราต้องมีนะคะก็คือลูกปัด4เม็ดนะคะอย่างต่อมานะคะก็คือเป็นพวงกุญแจมูงบงค่ะนี่ค่ะ2ง,งนะคะอย่างสุดท้ายนะคะก็คือปืนกาวค่ะค่ะก็เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลย ขั้นแรกนะคะก็นำพวงกุญแจวงๆมาหนึ่งวงค่ะแล้วก็ใส่ลูกปัดสองเมตรร้อยเข้าไปเลยนะคะทำกับอีกอันด้วยค่ะค่ะกันเลนะคะหนูก็ใส่ลูกปัดลงไปในพวงกุญแจวงๆได้แล้วนะคะขั้นตอนต่อมานะคะก็เอาพวงกุญแจวงๆนี้นะคะสอดขากัน,นะคะ่ะ แบบนี้นะคะต่อมานะคะก็ค่อยๆเอาลูกปัดนะคะหากันแบบนี้ค่ะเราก็ต้องเอาลูกปัดติดกันอย่างนี้นะคะโดยใช้ปืนกาวค่ะ ก็ติดกันแบบนี้เลยนะคะค่ะก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับสปินเนอร์พวงกุญแจหนูค่ะค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ของหนูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย